สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีบ้านนอกชาวดินครับ อยู่กับชาวดินครับมื้อนี้ วันนี้พาพี่น้อง เอฟ ซี มาเบิ่งคูโบต้า L หา L สี่ศูนย์หนึ่งแปดครับ ลากเครื่องอัดเฟืองคูโบต้า เอช บี หนึ่งสามห้าครับ รุ่นใหม่ครับผม อัดเฟืองนาปังครับ พิกัดกะอยู่ บ้านโนนสมบัติ ตำบลโนนกลางอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีครับ เมื่อนี้มาอัดเฟืองให้ พี่น้องกันครับผมกำลังขนอยู่นะครับผม นี่ครับก้อนสิบสองบาทครับพี่น้องในละแวกนี้ครับผมผู้ใดสนใจติดต่องานกับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ สาม แปด สอง สอง สี่ครับผมบริหารงานโดย คุณพ่อเตี้ยครับผม นี่ครับ อัดเฟืองครับ เฟืองก้อนเป็นก้อนงามครับผม ใส่ เชือกเบอร์เก้าครับพี่น้อง นี่ครับบอกโฆษณายี่ห้อด้วยครับ <laughs> นี่ครับ เอาให้พี่น้องเลย เบิ่งกันครับ งานแรกของมือนี้ครับ พามาเบิ่งครับ อนาคตอาจจะบิ้วเป็นรถ ล้อแท็กครับผมใส่โซ่แท็กครับ หาเงินก่อนพี่น้อง ใส่แบบนี้ไปสักก่อนครับ นี่ครับเจ้าของหน้าเพิ่นกำลังขนนะครับ ก้อนสิบสองบาทครับพี่น้อง อาเบิ่งบรรยากาศครับ นี่ครับผม บรรยากาศ ตรงไฮตรงหน้าครับ ลุ่มน้ำเขื่อนสิรินธรครับ บี หนึ่งสามห้าเบิ่งประสิทธิภาพในการอัดเฟืองครับ เฟืองบ่หนาครับผมกันน่านออกเนี่ยครับ เก็บงานครับ สิเบิดแล้วครับเหลือ งานเดียวครับนี่ อยู่ข้างบนนี่ครับ นี่ครับ ทยอยเกี่ยวไปเรื่อยๆครับ พาพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ กติสะเทือนสั่นแน่เด้อครับเพราะว่ายางครับพี่น้อง พาพี่น้องได้เบิ่งกันครับ ก็ขอบคุณขอบคุณนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าครับผมสำหรับผู้ใดบ่ทันได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง วิถีบ้านนอกชาวดินให้นำนะครับผม นี่ครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้นะครับผม จะเกินให้ใหม่นะครับบัดนี้ เอาก่อนเพื่อนออกเพื่อนก่อนครับผมสำหรับคลิปนี้ผมจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้นำครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ